แพรรี่เหนื่อยตื่นมาทำสิ่งนี้ทุกวันฟังให้ชัดปลูกผมลบปมจริงหรือ ที่ปลูกผมเพราะปมกระชากวิก อินฟลูคนดัง แพรรี่ไพรวัลย์ได้ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกหลังประกาศลาออกจากวงการบันเทิงพร้อมเคลียร์ใจหลังมีคนสงสัยเรื่อง ไม่รู้ว่าเบื้องหลังมีปัญหากับใครหรือเปล่า ขณะชาวเน็ตออกมาคอมเมนต์สนั่นบางคนบอกว่าเป็นแค่คอนเทนต์เรียกกระแส ผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ถามว่าอยู่ดีๆโพสต์ประกาศอำลาวงการ แพรรี่ตอบว่าก็ตั้งใจเขียนให้เป็นเรื่องเป็นราวนั่นแหละ บอกตั้งแต่เนิ่นๆให้คนที่ติดตามเราได้รู้ เพราะถ้าอยู่ดีๆเราหายไปจากรายการที่เราทำแล้วคนสงสัยมาถามกันทีละคน หนูว่าเราเขียนเองเลยดีกว่า แล้วให้แฟนคลับที่เขาติดตามเราได้รู้ว่าตอนนี้เราเตรียมจะมูฟแล้วนะ ถ้าไม่เห็นเราในบทบาทพิธีกรที่เราทำอยู่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ถามว่างานในทุกด้านทำได้ดีแล้วจะมูฟไปเพื่ออะไร แพรรี่บอกว่าเราทำงานมาช่วงหนึ่งเหมือนมันครบกำหนดระยะเวลาที่เราเคยวางแผนไว้กับตนเองแล้วหนึ่งปีหนูรู้สึกว่าหนึ่งปีสำหรับหนูมันเยอะมากที่สุดแล้ว หนูมองว่าการที่เราทำงานนี้อยู่มันไม่ใช่งานที่เราตั้งใจทำตั้งแต่แรก แต่มีผู้ใหญ่หลายๆท่านอาจจะเห็นศักยภาพในตัวหนูแล้วให้โอกาสหนูได้ทำงาน แล้วหนูก็ไม่คิดว่ามันจะลากยาวมาได้ขนาดนี้ ถามว่าตอนแรกตั้งใจว่าสามเดือนใช่ไหม แพรรี่บอกว่าประมาณนั้น ตอนแรกมาอยู่ที่กรุงเทพถามว่าแพรรี่ไม่อยากไปต่อหรอ ที่เขาบอกว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก แพรรี่บอกว่าหนูคิดว่าหนูพอแล้ว น้ำหนูเยอะแล้ว เมื่อถามว่ามีประโยคหนึ่งในโพสต์ที่ว่ามีดาวเรืองก็ต้องมีดาวโรย ถึงเวลาที่ต้องเก็บของกลับบ้านนาที่ได้จากมาแล้ว แพรรี่บอกว่าหนูเป็นคนชอบฟังเพลงแม่พุ่มพวง แล้วรู้สึกว่าเพลงนี้มันสอนใจคนเราดี คือคนเราไม่ต้องรอให้ตนเองเป็นดาวโรยหรอกถ้าวันหนึ่งเราคิดว่ามันถึงโอกาสถึงจังหวะ เราสู้โรยตนเองดีกว่าก่อนที่จะมีอะไรมาทำให้เราโรย หนูเลยสมัครใจเป็นดาวโรยก่อน ก่อนที่จะมีคนมาทำให้หนูโรย ถามว่าไม่ใช่คิดว่าเรามองว่าเป็นขาลงหรือเปล่า แพรรี่บอกว่ากับงานที่หนูทำถ้าหนูยังทำอยู่หนูทำได้เรื่อยๆเลย แล้วผู้ใหญ่ท่านก็เมตตาให้หนูทำ คืออันนี้หนูสอนตนเองว่าชีวิตคนเรามีขึ้นมีลง เราไม่ได้ยึดติดกับแสงสีอะไรขนาดนั้น พอใจเถอะมาถึงขนาดนี้แล้ว ถามว่าก่อนหน้านี้แพรรี่บอกว่าที่สึกมาไม่ได้สึกมามีชีวิตแค่นี้ อันนี้คืออะไรคะ แพรรี่ตอบว่าตอนที่หนูสึกมาใหม่ๆ หนูให้สัมภาษณ์ว่าหนูไม่ได้ตั้งใจจะมาทำงานในวงการ เพราะหนูอยากกลับบ้านไปอยู่กับแม่ไปทำธุรกิจอะไรของหนูที่เป็นช่องทางรายได้ แต่พอจังหวะที่เราแต่งหญิงแล้วงานมันเข้ามาเรื่อยๆ เราก็คิดว่าไม่เสียหาย ถ้าเราจะเก็บหอมรอมริบก่อนในเวลานั้น